กลับไปทำงานที่ออฟฟิศคือการบั่นทอนชีวิตของเรา สวัสดีครับ นี่คือปลดแอกงานประจำ PODCAST ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า PODCAST นี้อาจจะไม่เหมาะสำหรับทุกคน กลับไปทำงานที่ออฟฟิศคือการบั่นทอนชีวิตของเรา ต้องยอมรับนะครับว่าการได้นอนดึกสักนิด ได้ตื่นสายสักหน่อย มันคือความสุขเล็กๆน้อยๆของมนุษย์เงินเดือนจริงๆ หลายคนที่ได้มีโอกาส work from home มานาน จนเริ่มที่จะปรับตัวและก็มีความสุข จนเริ่มรักตัวเองมากยิ่งขึ้น และก็เผลอคิดไปว่าถ้าได้ทำงานที่บ้านแบบนี้ การทำงานประจำมันก็ไม่ใช่เรื่องที่เลวร้ายนะ แต่ว่าสถานการณ์ปัจจุบันหลายๆออฟฟิศนะครับ ก็ทำลายความฝันเหล่านั้นของมนุษย์เงินเดือน โดยการบังคับให้กลับเข้าไปทำงานออฟฟิศ ความสุขเล็กน้อยที่มนุษย์เงินเดือนเคยมี ก็พังทลายไปกับระบบบางอย่างที่มันต้องการการรวมกลุ่ม โดยอาจจะคิดแต่ว่าบริษัทเนี่ยจะเสียผลประโยชน์ โดยอาจจะคิดแต่ว่าพนักงานเนี่ยจะแอบอู้งานถ้าเกิดว่าทำงานที่บ้าน แต่ไม่เคยคิดในแง่ดีกับพนักงานเลยว่ามันดีแค่ไหนที่พนักงานเนี่ยไม่ต้องแหกตาตื่นเพื่อไปทำงาน เพื่อไปรถติดเป็นชั่วโมง นี่ยังไม่นับถึงกรณีที่เกิดฝนตกหรือน้ำท่วม ที่จากเดิมเนี่ยต้องเดินทางเป็นชั่วโมงแล้ว กลายไปเป็นหลายชั่วโมงแทน พลังงานชีวิตนะครับ จากที่เคยมีอยู่อย่างน้อยนิดเนี่ย ตอนนี้กลายเป็นติดลบไปเลย การลงทุนต่างๆที่ซื้อไปทั้งโต๊ะหรือเก้าอี้ก็กลายเป็นสิ่งไร้ค่า แต่พออ่านมาถึงตรงนี้นะครับ หรือฟังมาถึงตรงนี้นะครับ บางคนเนี่ยอาจจะคิดแต่ว่า แล้วจะบ่นไปเพื่ออะไร ก่อนหน้านี้ที่ไม่มี work from home ทำไมถึงทนได้ ต้องบอกจริงๆนะครับว่าบางคนเนี่ยก็เป็นสลิ่มงานประจำเกินกว่าที่จะกลับใจได้ คำถามก็คือว่า ทนได้ก็จริง แต่เคยคิดบ้างไหม ว่าทำไมต้องทนด้วย ทั้งๆที่ในบางงานหรือในบางตำแหน่ง มันก็พิสูจน์ได้แล้วว่าการทำงานที่บ้านเนี่ยมันทำให้เกิดผลลัพธ์ที่มากกว่าได้ รวมถึงพนักงานเองเนี่ยก็มีทั้งสุขภาพกายและก็สุขภาพจิตที่ดีกว่าด้วย แต่อย่างที่ว่าครับในโลกของลูกจ้างหรือว่าโลกของขี้ข้าเนี่ย ย่อมไม่มีสิทธิ์อยู่แล้ว ไม่มีสิทธิ์บ่นอะไรทั้งนั้นนะครับ ดังนั้นหนทางเดียวที่เราจะได้ชีวิตอย่างที่เราต้องการ คือเราต้องปลดแอกชีวิตจากงานประจำให้จงได้ Wakeup ตื่นขึ้นมาเพื่อใช้ชีวิตไม่ใช่ให้ชีวิตถูกใช้ ยังไงก็ฝากติดตามปลดแอกงานประจำPODCASTไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ